นะฮะก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่าบางส่วนที่เรารู้ นะฮะแต่ว่าก็คงจะได้มาเรียนรู้จากท่าน ในทางปฏิบัติว่า ในทางปฏิบัติแล้วมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างมันมีอะไรที่ควรจะทำได้ต่อไปนะครับ นั้นก็อยากให้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนหวังว่าจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ผมดูจากรายชื่อแล้ว มีหลายท่านที่ก็เคยรู้จักเคยคุ้นเคยกันนะครับ ก็มาจากหลายๆบริษัทหลายๆที่นะครับ บางแห่งก็เป็นเพื่อนกันก็มีนะครับ ก็ เอาไงดีเราจะแนะนำสักหน่อยนิดหนึ่งไหมฮะเพื่อให้รู้ว่า วันนี้เราถือเป็นเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับก็มาจากที่ไหนกันบ้างอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวผมแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าผมก็ศรีรงค์นะครับ ศรีรงค์ผมอยู่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ นะครับ ก็ทำงานมาก็หลายปีแล้วแต่ไปเรียนนานนะฮะก็เรียนนานก็ เรียนไม่ค่อยเก่งก็เลยใช้เวลานานนิดนึง กลับมาตอนนี้ระยะหลังนี้ ล่าสุดกลับมาประมาณ6ปี7ปีนะครับ ก็สิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอย่างที่วันนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็เป็นในเชิงพวก optimization นะครับ แล้วก็ เราเองเราก็มี กลุ่มของพรรคพวกเพื่อนฝูงของเราอาจารย์เนี่ย เราก็ทำเป็น กลุ่มงานวิจัยที่เรียกว่า Operation Research Center นะครับก็ทำลักษณะแนวคล้ายๆกันแล้วก็ มุ่งเน้นในเชิงพวก Logistics Supply Chain Optimization พวกนี้นะครับ โอเคก็คือเราๆเท่านี้นะฮะไม่ทราบจะไล่จากไหนดีไล่จากพี่เสื้อม่วงนี้แล้วกันนะฮะเสื้อม่วงมาจาก SCB นะฮะผมเดาได้
ชื่ออภิชาติจากปฏิบัติการโลจิสติกส์ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ผมพิศักดิ์เทพพันธ์นะครับ จากเซนาโก้โรงงานอาหาร
ชื่อคาเกิงนะครับ มาจากเอเรซิก้าแบงคอก
ผมวรัตน์ชินสุข จาก ของธนาคาร วรพงศ์หาจุดปตทครับ
สวัสดีครับผมมาพงศักดิ์แซ่ลิมนะครับก็มาจากรวมแยกแกนระยองครับผมปตท
ครับสวัสดีครับผมพงษ์เกียรติแซ่ลิมครับ ธุรกิจส่วนตัวครับ
สวัสดีครับผมเติมสิงห์วงศ์นุครับจากซีว่าโลจิสติกส์
ครับผมสุภโชคศรีนครธรรมครับจากซีว่าโลจิสติกส์ครับ
ค่ะพรชาติแก้วสัง
สวัสดีครับมนตรีครับจาก SCB ครับ
สวัสดีครับวสุนะครับจากบริษัท ครับผมสุรพลครับจาก AIS
ปริญญานะครับ Chemical ของ ซีเมนต์ไทยครับ
วิเชียรนะครับ จาก SCG ครับ
ครับจรินครับ MHED แม็กอุตสาหกรรมเอ ยุทธพงศ์ครับ Quality
ครับเชษฐาจากโนวาพลาสติกครับ มาจากนวพลาสติกครับ
ณัฐชยา ประชากรจากบริษัทพัสนี
สวัสดีครับสมพรนะครับที่ปรึกษา supply chain ครับ SME
ค่ะ แอร์ค่ะ กลุ่ม SME Logistics ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก ก็มาจากหลากหลายนะครับจากทางอุตสาหกรรมจาก consult จากหลายๆด้านนะครับธนาคารก็มีนะครับ ทีนี้ ผมเอง วันนี้ก็ค่อนข้างจะ สอนลำบากนิดนึงนะถ้าใช้คำว่านั้นคือว่า ปกติเราก็สอนนักเรียนนี่เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเทอมยันปลายเทอมแล้ว ก็จบนะครับเราก็จะเรียบเรียงมันมีเวลาเยอะแล้วก็เราก็แต่ละนักเรียนแต่ละคนก็จะมีพื้นฐานเหมือนกันหมด นะครับก็คือจบปี 1 มาขึ้นปี 2 ขึ้นปี 2 ขึ้นปี 3อะไรนี้เราก็รู้หมดว่าเขาเรียนอะไรมาเขายังไม่ได้เรียนอะไรมานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ผมก็จะพยายามที่จะ ทำเรื่องยากให้เรื่องง่ายเรื่องง่ายให้มันเป็นสมจริงนะครับพอนึกออกนะฮะคือว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยเราเอาไปใช้จริงซะทีเดียวเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาไปใช้จริงซะทีเดียวเนี่ย มันอาจจะยังสอนไม่ได้ในวันนี้ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมพยายามทำก็คือว่าด้วยซอฟต์แวร์ Excel นะครับที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย เราจะพยายาม ปรับมันให้มันใช้ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเจอบางปัญหาเนี่ยที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมันก็เอาไปใช้ได้เลยแต่บางปัญหามันก็อาจจะต้อง วันนี้อาจจะยังไม่พอนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่จุดประสงค์ของการ มาพบกันวันนี้เนี่ย ผมก็หวังว่า ในลำดับแรกเนี่ยวันนี้เราเรื่อง supply chain optimization ผมก็หวังว่า พอจบวันนี้ออกไปกี่โมงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันมีบ่ายโมงบ่ายๆมันจะมีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยใช่ไหมใส่ชุดบอลเดี๋ยวรถติดแย่เลยนะฮะ ก็ หลังจากจบอันนี้ไปแล้วเนี่ย ท่านทุกท่านคงจะกลับไปแล้วคงจะคิดว่า เอ๊ะไอ้ supply chain optimization มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเป็นอะไรนะเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันโอ้โหเราคงไปไม่ถึงทำไม่ได้ จริงๆแล้วมันพอที่จะทำได้ เนี่ยทุกท่านที่เนี่ยพอทำได้นะครับแต่อาจจะทำไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ว่าพอทำได้แล้วก็รู้ว่า ถ้าบริษัทของเรานะครับกลับไปที่บริษัทของเราแล้วพอที่จะ มองออกว่าเอ๊ะเราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้างอาจจะไม่ได้ทำเองนะฮะทั้งหมดแต่ว่า พอที่จะทำได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของงานวันนี้นะครับเลยตั้งใจให้ท่านเนี่ยเป็นเวิร์กช็อป นะครับถ้าเกิดว่าเรามานั่งเขียน derive สูตรอะไรกันบนกระดานนี่ มันก็คงจะไม่ work แน่นะ วันนี้ก็เลยตั้งใจให้เป็นเวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นก็คือให้ทุกท่านเนี่ยลองทำด้วยมือตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งคือ ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ฟังท่านไปเรื่อยๆนะฮะการดำเนินวันนี้ก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ ขอให้ท่านอย่าอายนะครับอย่าอายแปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ใช่อะไรเวลาผมสอนนิสิตเนี่ยบางทีก็ เด็กมันก็ เดี๋ยวก็ไปเปิด Facebook บ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะ มันแชทกันบ้างอะไรบ้างทีนี้มันก็ตามเราไม่ทัน พอตามไม่ทันเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นวิชาพวกแลบอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยพอตามไม่ทันในจุดหนึ่งแล้วมันยาวเลย นะฮะหมายความว่าถ้าเราไม่ทันในตำแหน่ง หลักที่2ปรากฏว่าโอ้โหมันยาวไปถึงเลข10แล้วมันยาวมันขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวมันจะหลงทางไปกันใหญ่ นั่นคือแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ ผมตั้งใจว่าอยากจะให้ทุกท่านกลับไปด้วยได้อะไรนะครับ วันนี้ก็ มาสอนคณะเราก็ไม่ได้เก็บตังอะไรอยู่แล้วอยากให้ได้ ความรู้กลับไปเต็มที่นะครับแล้วเราได้ลองทำจริงๆแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าท่านไหน ไม่ทันเรื่องอะไรยังไงเนี่ยอย่าอายนะฮะบอกผมได้เลยเพราะว่า ผมเองถ้าเกิดว่า ตอนนี้ถ้าเกิดให้ไปแข่งคิดเลขกับเด็กๆอะไรผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน เพราะเราไม่คุ้นเคยนะหลายท่านผมเชื่อว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยท่านบางท่านอาจจะเป็นผู้บริหารอาจจะไม่ได้มาจับคอมพิวเตอร์มากนักมานั่งคิดอะไรพวกนี้มากนักนะแต่ว่า ก็อาจจะต้องใช้เวลาคุ้นเคยนิดนึงนะฮะอันนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆนั่นกันไปนะครับ ก็เรียนตามตรงนะฮะว่าวันนี้ไม่มี สไลด์อะไรแจกท่านนะฮะ ไม่ได้เพราะอะไรฮะเตรียมไม่ทัน นะฮะก็ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราวันนี้เราเป็นเวิร์กช็อปก็เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความสำคัญเรื่องสาระ content อะไรต่างๆที่มันจะเป็นเอาไปอ่ ไปฝึกอะไรคงจะไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าเรามานั่งแล้วก็มาลองทำ นะฮะ ส่วนไอ้เรื่องโจทย์วันนี้ที่เราจะให้ มาลองทำเนี่ยมันก็มาจากสองส่วนคือมาจากประสบการณ์กับมาจากจินตนาการ ของผมเองนะครับทีนี้มันเหมือนคล้ายๆนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ คือบางช่วงมันอาจจะเป็นนวนิยายเยอะบางช่วงมันก็อาจจะมีข้อมูลความจริงในอดีตอยู่บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นก็ ทั้งหมดเนี่ยก็คือปรับเพื่อให้มันเหมาะกับวันนี้นะครับผมวันนี้ไม่ได้ใช้อะไรที่สอน ในมหาวิทยาลัย แค่ทีเดียวเพราะว่า ถ้าใช้อะไรที่มันตรงกับที่เด็กเขาเรียนเนี่ยมันจะอาจจะไม่เหมาะกับวันนี้นะครับ ก็เลยปรับมาใหม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องตรงนี้ดูนิดนึง โอเคนะครับก็ ทุกท่านในที่นี้ฟังดูแล้วเป็นธุรกิจหมดนะฮะ ก็ ธุรกิจเนี่ยเราก็ จะ คำนึงอยู่ กี่อย่างครับพี่ กำไรฮะอย่างเดียว นะฮะ ก็ไม่มีกี่อย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าผมวาดรูปคร่าวๆนะ ถ้าจะเอาแบบคร่าวๆก็คือว่าไอ้นี่ก็คือราคา ใช่ไหมกำไรของเราก็คือมาจาก ลบต้นทุน ใช่ไหมกำไรคือส่วนต่าง ก็อันนี้ ทีนี้ เท่าที่ผมสังเกตจากการไป ร่วมงานกับบริษัท หลายๆบริษัทเนี่ยผมก็พบว่า ไอ้ต้นทุนตรงนี้จริงๆแล้ว บางบริษัทจริงๆแล้วก็คือก็รันโอเคนะฮะก็ทำธุรกิจมาโอเคยาวนานแล้วก็ มีผลประกอบการพอใช้ได้นะก็ดีโอเคพอใช้ได้แต่ผม เมื่อไปดูแล้วเนี่ยเราไปสังเกตแล้วเราทราบว่า ไอ้ส่วนต้นทุนเนี่ย จริงๆแล้วมันลดได้ ยังได้อีก ทีนี้คำถามคือว่า ในบางกิจกรรมเนี่ยนะครับ เช่น ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการโลจิสติกส์อย่างนี้นะ ไอ้ส่วนที่มันลดได้ตรงนี้เนี่ย บางครั้งเท่าที่ผมไปดูเนี่ย ไม่น้อยนะครับเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าไอ้ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่กำไรเพิ่ม นะครับ ทำให้กำไรเราเพิ่มขึ้นได้นะ ทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนที่มันหัวลูกศรตรงนี้เนี่ย มันเป็นส่วนกระตึงหนึ่งนิดนึง ผมว่าเราก็คงไม่คุ้มอะที่จะมานั่งมาพิจารณาอะไรพวกนี้ว่ามานั่งเรียนมานั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปนั่งคิดโมเดล ปรับแก้อะไรต่างๆไม่คุ้มอะนะครับ แต่ที่เรามาเรียนวันนี้ก็คือผมก็คิดว่ามันคุ้มนะครับ เพราะว่าเท่าที่พบเนี่ยไอ้ตรงหัวลูกศรที่มันลงมาตรงนี้ได้เนี่ย บางครั้งเป็นนับเป็น 10% ได้จากต้นทุน เดิมนะครับ ถามว่าตรงนี้มันสลักสำคัญไหมก็แน่นอน ปัจจุบันนี้แค่ไอ้พื้นที่แรงเงาก็แทบจะไม่มีกันอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะลด ไอ้ไขมันตรงนี้ได้อีกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุญมากแล้วก็ทำให้เราผ่านฝ่าวิกฤตช่วงเศรษฐกิจตรงนี้ไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมัน ในสายตาผมเนี่ยมันลดลงนี้ตรงนี้ลดได้แต่ทำไมมันถึงไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย พอเดาออกไหม อันนี้อาจจะ เห็นไม่ตรงกับผมนะ ความเห็นผมก็คือว่า ไอ้ลดตรงนี้ลดได้แต่ว่า เวลาผู้ประกอบการ สำคัญมากคือว่าแคร์มากเวลาจะจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเนี่ย เฮ้ยจ่ายกี่บาทวะเฮ้ย ใช่ไหมยกตัวอย่างนะฮะเช่นเราจ้างคนหนึ่งคนนะครับซึ่งมีความสามารถ ปานกลางจ่ายให้ราคาสมมุติว่า 10,000 บาทต่อเดือนสมมตินะฮะ แต่คนหนึ่งเก่งมากเลยนะฮะเขาแต่ว่าเขาอาจจะต้องมี ทางเลือกเยอะ นะฮะเราอาจจะต้องให้เขา 15,000 บาทต่อเดือนสมมติอย่างนี้นะครับ ผู้ประกอบการอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหเอ๊ะมันก็จบปริญญาตรีใช่ไหม ดูผิวภายนอกแล้วมันคล้ายๆกัน นะ แต่ปรากฏว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกตั้ง 5,000 บาทสมมตินะครับ เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไงแล้วมันต่างกันตั้ง 5,000 บาทแล้วเราจะไปจ่ายทำไมใช่ไหม แต่จากที่ผมเคยเห็น คนทำงานมารวมไปถึงนิสิตที่เก่งๆกับนิสิตที่ปานกลางเนี่ย พบว่านิสิตที่เก่งๆเนี่ยหนึ่งคนสามารถทำงานได้ดีกว่านิสิตที่ปานกลางสัก4 คน 5 คนเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นคือว่า เรานอกจากจะมองสิ่งที่จ่ายออกไปแล้วเนี่ย ต้องพยายามหาว่า potential benefit นะสิ่งที่เราอาจจะได้กลับมาจากสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยมันจะมากกว่าหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างอันนึงนะฮะคือว่ามีบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทต่างชาตินะฮะ เขา มองประเด็นนี้สำคัญมากคือว่า ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ปี3เนี่ยจบออกไปฝึกงานนะครับ ปกติเด็กฝึกงานเนี่ยมันก็หามั่วซั่วไปเรื่อยๆนะแต่ว่า บริษัทเนี้ยเขาตั้งใจที่จะมาที่คณะเราแล้วก็ มีกระบวนการที่จะ recruit คน อย่างดีมากนะครับ แล้วก็น่าแปลกใจมากว่า เขาจะได้เด็กที่ระดับต้นๆสูงสุดของภาคของเราไปตลอด นะครับ เขาก็มีวิธี recruit ที่ดีนะฮะแล้วก็เขาก็ เห็นความสำคัญตรงนี้เขาก็ให้เงินเดือนนิสิตนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แค่ ฝึกงานนี่ก็เดือนละ 20,000 กว่าแล้ว นะฮะ แต่ว่าเวลาจบออกไปเนี่ยเขาก็เด็กก็ไปทำงานเด็กที่เก่งๆก็จะไปทำงานบริษัทเนี้ยแต่ว่าบางทีอยู่ไม่นานนะเพราะว่าเขาใช้งานคุ้ม แล้วก็ใช้งานหนักหนักมากนะฮะแล้วก็ ต้องทำนู่นทำนี่นะเยอะแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาก็ได้สิ่งอะไรตอบแทนจากบริษัทเขาเยอะนะครับในขณะที่เขาจ่ายเยอะกว่าที่อื่น นะฮะ ก็ เนี่ยก็กลับมาตรงนี้ก็คือว่า ผมก็หวังว่าวันนี้เราจะเห็นว่าไอ้ลูกศรตรงนี้ มันมีความสำคัญพอที่เราจะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้รู้อะไรทั้งหมดหรอกแต่ว่า มันมีความสำคัญพอที่จะให้ความสำคัญกับมันในอนาคตต่อไปนะครับ หลายๆบริษัทตอนนี้เนี่ย โดยเฉพาะบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ๆหน่อยเนี่ย ก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้บางทีเนี่ยเขาก็สร้างเป็นทีมขึ้นมาคล้ายๆ internal consulting in-house consulting team อะนะฮะ ขึ้นมาว่าเอ๊ะ แผนกนู้นแผนกนี้มีปัญหาอะไรให้ช่วยแก้ไขให้ช่วยคิดวิเคราะห์ มันก็จะมีหน่วยงานกลางที่จะช่วยคิดวิเคราะห์ตรงนี้นะครับแล้วก็ มันก็จะช่วยบริษัทโดยรวมนะครับ สำหรับอันนี้ก็ เป็นจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็หวังว่า เวลาที่ เจ้านายถามเราว่า เอ้ยทำไมคุณทำอย่างนี้ เราก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งบอกอะไรก็บอกไม่ถูก แล้วเราก็บอกได้ว่าเออนี่มันดีแล้ว นะฮะ แต่เจ้านายไม่ได้ต้องการแค่นั้นหรอกฮะ เจ้านายต้องการว่าเอ้ยมันดีที่สุดหรือยัง ใช่ไหมฮะ อันนี้คือคำถามสำคัญว่าเอ้ยตกลงมันดีที่สุดไหม จริงท่านคณบดีมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวท่านเดี๋ยวผมไปเชิญท่านนิดนึงดีกว่านะฮะแป๊บนึงนะฮะ เชิญท่านคณบดีมาครับก็ จริงเป็นแนวคิดท่านที่จะมีโครงการนี้นะครับก็ เผื่อท่านแวะมาดูโอเค ก็ จากดีเป็นดีที่สุดเนี่ย เป็นสิ่งที่ทาง นายเราต้องการนะครับมักจะโดนถามอยู่เสมอแต่เราก็ตอบไม่ได้หรอกเฮ้ยที่ทำนี่มันดีที่สุดแล้วหรือยัง วันนี้ผมก็หวังว่าเราจะตอบนายได้นะฮะว่า เฮ้ยด้วยปัญหานี้ที่เราเจอนี่แหละดีที่สุด นะฮะ ที่จะทำได้แล้วนะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายของเราในวันนี้นะฮะก็ฝากท่านไว้ว่า เดี๋ยว หลังจากวันนี้ไปเราคงจะได้ทั้งสองอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปทำได้พอได้นะครับ ทีนี้ เราคงจะ พูดถึงว่าวันนี้ supply chain ใช่ไหมฮะ optimization มันมีอยู่2อย่างเดี๋ยวถ้าไม่เคลียร์กันก่อนตอนแรกอาจจะแต่ผมไม่ใช้เวลานานนะผมไม่ชอบ มาบอกว่าเฮ้ย supply chain คือทำอะไรอะไรอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ก็จะต้องกล่าวนิดนึง จะได้ให้เข้าใจร่วมกันนะครับ supply chain เนี่ยในแง่ของพี่นี่คือ ที่อยู่ SCG Chem ใช่ไหม เริ่มตั้งแต่อะไรบ้าง
ยาว